おはようございます Day 4นะคะ วันนี้พี่ดิงไม่อยู่แล้ว แล้วเราก็ต้องแบบว่าใช้ชีวิตโดยลำพัง ก็เลยหาข้อมูลว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี ที่คนไม่เยอะ ก็ได้ความว่าจะไป Lake ยามานากะโกะยามานากะอะไรสักอย่างนะ ซึ่งแบบมันต้องมาซื้อ one day pass ฝั่ง east side ซึ่งวันนั้นที่เราไปเที่ยวกับพี่ดิงมันจะเป็นฝั่ง north side ใช่ไหม ทีเนี้ยมันก็แบบเพิ่งรู้ตอนซื้อตั๋วเสร็จแล้ว ว่ารถมันมีทุก1ชั่วโมง แล้วตอนที่เราซื้อเสร็จมัน10โมง รอบต่อไปของบัสคือ10:45ก็รอกันต่อไปนะจ๊ะ คนเยอะมาก แล้ววันนี้คืออากาศหนาวแต่มีแดด แล้วก็วันเสาร์ ซึ่งนักท่องเที่ยวแบบเยอะมาก เราจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ยเที่ยวคนเดียวจะแต่งตัวให้รัดกุมที่สุด วันนี้หนาวสุดเลยตั้งแต่มาด้วย ประมาณเมื่อเช้าประมาณ10เอ้ยประมาณ9องศา เนี่ยเราต้องไปรอที่บัส number 6 อะ เบอร์6อะ ซึ่งมันเหมือนคือแต่ละ bus stop มันก็จะรวมๆหลายรถบัสมาขึ้นที่เดียวกันอะ แล้วมันจะต้องดูให้ถูกสายอะ ของเราต้องไปสายฟูจิโกฟูจิคิวโกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ F1 F2 อะ เนี่ย
当天开窗，弥漫着故乡清新的空气，让好心情一整天都持续。阳光下奔跑，可爱的小狗躲在谁身后？蚂蚁微笑着打个喷嚏，吹走天空。远处摇曳斑驳树影随着。
ลงมาแล้วนะคะ ปรากฏว่าเมฆหมอกเต็มไปหมดนะคะ ไม่น่าเห็นฟูจิ ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงอะ ไกลมาก จากคาวากุจิโกะ ก็ตอนนี้กำลังจะเดินไปคาเฟ่นะคะ ที่ดูมาชื่อ The Park Cafe ไปหาอะไรกิน ต้องเดินไปประมาณ 350 เมตรนะ เมื่อกี้เห็นร้านแหละ คนเยอะอยู่ เพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงพอดีอะ แต่ว่าถ้าเยอะเกินก็ไม่กินนะ นี่นะคะ The Park Cafe ที่ตอนแรกจะมา แต่ว่า คือไม่รู้จะรอคิวทำไมอ่ะ จุดขายเขาคือมันต้องเห็นวิวฟูจิอ่ะ แต่ตอนนี้ ไม่มีวี่แวววิวฟูจิเลย เพราะฉะนั้นเราเดิน หนาวกลับแล้วอ่ะหนาวอ่ะ ตอนนี้หนาวมาก มือแข็งหยุดถ่ายก่อนแล้วก็เดี๋ยวเก็บมือก่อน ไปเจอกันที่ป้าย 138 นี่ท่องได้แล้ว ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็น จุดชมวิวของเลคนะคะ แล้วก็มี ร้านอาหารมีเซเว่นอย่างน้อยมีเซเว่นก็รอดตายแล้วอะโอเค หนาว บาย ฉันต้องเดินประมาณ2โล โอ้ my god ขณะนี้นะคะ อุณหภูมิเนาะ ให้ดู นี่ ยามานากาโกะ 11 นั่นไปยันทันทีเห็นไหม โอ้ my god อ่ะ หนาวจนต้องเอาแมสมาใส่แล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้แดดออกเป็นหย่อมๆ เนี่ยดูดิ ตรงนี้แดดออกใช่ปะ ตรงนู้นมืด แล้วรถบัสที่จะกลับคาวากุจิโกะเมื่อกี้ดูอะมีทุก2ชั่วโมง คือถ้าไม่ทันรอบบ่ายโมงจะต้องรอบ่ายสาม เราก็เรียกไปเห็น
愛にできることはまだあるかい。何も持たずに生まれ落ちた僕、永遠の隙間でのたうち回ってる。諦めたものと賢いものだけが勝者の時代に
เจอหงส์
どこで息を吸う。
แอบอยู่ตรงนี้ตอนแรกไม่เห็นน้องนะมองนี่นะเป็นราคา 2,000 เยน 3,000 เยน นี่อุด้งร้อนมาแล้ว แล้วก็กาแฟเย็น ก็นี่นะ พี่ดิง ส่งมา นี่ น่าจะใกล้100 โลแล้วแหละตอนเนี้ย นี่นะคะกำลังจะไปรอที่ป้ายรถเมล์นะ ก็คือ คิดว่าใช่ มั่ว ใช่ดิเออเพราะว่าเมื่อกี้เราลงมาจากทางนู้น ขากลับเราก็ต้องรอที่นี่ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะรอ20 นาทีก็ยังดีกว่ารอ2 ชั่วโมง คือเมื่อกี้หนาวใช่ไหมแล้วก็จะมาเดินเล่นที่เซเว่นเป็นไง แก มันอยู่เอ้าปิดไปอีกแล้วเมื่อกี้แต่เมื่อกี้มือถือถ่ายไปแล้วนะ นี่ค่ะ ฟูจิอยู่หลังเซเว่นจ้าฉันมองผิดทิศผิดทางมาโดยตลอด จิซัง ตอนนี้กี่โมง12รถบัสยังไม่มาหรอกมั้ง ขึ้นมาดูบนสะพานลอยก่อน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
スタイルができる道の駅富士吉田。富士山の伏流水で醸造された地ビールが楽しめるレストラン&地ビール富士山。富士山新地歴史民俗博物館や山梨県の地場産品を紹介する郡内。
วันนี้เขาก็ มาทำความสะอาดให้เปลี่ยนผ้าปู ถ้าวันปกติก็จะแค่เอาผ้าเช็ดตัวออกไปวางหน้าห้องแล้วเขาก็จะเอาอันใหม่มาแขวนให้อะ แล้วก็เติมพวกน้ำยา สบู่เหลวอะไรอย่างเงี้ยให้อ่ะ โอ้ยอยากจะบ้าตายวันนี้ มานั่งรถเล่นกับเดินตาก อากาศหนาวๆแต่อยู่ห้องก็ไม่มีอะไรทำอ่ะเนอะ โอเคตกใจหัวตัวเองอันนี้เพิ่งเขียนไดอารี่เสร็จ แล้วก็ปิดวันด้วยเหมือนเดิมนะคะ ซัปโปโรยอมใจ วันนี้มีเรื่องตกใจด้วยอ่ะเปิดตู้เย็นอ่ะ เบียร์ไม่หายแต่ว่าอะไรหายรู้ปะ เนี่ยของอย่างอื่นอยู่ครบเลยนะ โยเกิร์ตเอยขนมปังเอย อกไก่หาย บ้าไปแล้วคนขโมยเป็นฮาลาลปะนี่ เอาไปแต่ไก่ วันนี้พอดีเขามาทำห้องอ่ะแต่ก็แบบ ไม่อยากไปคิดว่าคนนั้นเอาไปแต่คือมันก็หายไปอ่ะ โอไฮโอโกเซมัสวันที่5นะคะในที่สุดก็มีวันของเรา นี่ วันที่ฟูจิอยู่ด้านหลังแล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศก็กำลังดีนะคะ15องศา เย้ อันนี้เราอยู่บนสะพานคาวากุจิโกะ โอฮาชิอะไรสักอย่างนะคะ
바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 오늘만큼은 내게도 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 이쁘게 말하는 것도 많이 연습했어. 보고 싶어도 참으라고 하지마. Baby 난 좀 억지 부리는 것도 맞아. 오늘도 내 눈물 연기로 받아낸 너의 질투. 보고 싶어도 매고 잡고 있어도 나는 네가 안아주기만 하면 사르르르르 녹아. Yeah, baby you, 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 yeah, yeah, you, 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 yeah.
ก็กำลังจะนั่งรถ shuttle bus โรงแรมไปที่คาวากุจิโกะ station นะ ไปรอรับพี่ดิ้งแบบต้องไปต่อรถที่เป็นรถของงาน Mount Fuji อีกทีหนึ่งเหมือนเดิมนะ ก็คืออันนี้ดูจากแอปพี่ดิ้งถึง F8 ก่อน finish เนี่ยตั้งแต่8โมง15นะ แล้วก็ออกมา8โมง35แล้วก็ระยะทางจะมา finish เนี่ยมันประมาณ20โล ก็เลยคิดว่า ต้องรีบไปให้ถึงก่อนเที่ยง นี่นะคะก็มายืนรอที่จุดนี้นะรถรอบ11โมงนะนี่นะคะพี่ดิ้งเหลืออีก5โลนะ จะเข้าเส้นชัยแล้วก็มาถึงพอดีเลยตอนนี้11โมง46น่าจะอีกประมาณถ้าเพจ9:45 นาทีโอเค
そうですね。あ、なんかまた、あれですね。ありがとうございます。そう、一緒に、ゴールして、おめでとう、ナイスなー。最後までかっこいい。イエーイ、ちょっと思いを込めて、思いを込めて、ありがとうございます。あ、なんか控えめにありがとうございます。ありがとう。おめでとうございます。お父さん、ね、160キロ山走っていただいて、はい、あれ、よかった。ああ、そうですか、もうね、ちょっと見直しましたね。ね、すごい。やったー。素晴らしいでした。ありがとうございます。お疲れ様でした。ね。無事に戻ってきてありがとうございます。ありがとう、ナイスさん。おめでとう、ナイスさん。その時に走られて、それ以来走られて
ยอดไม่ได้เล็กมาก็ต้องไปยอดเรื่องมาก็ต้องขึ้นยอด
一番本当に苦い思い出で
โอ้ยอย่าทำท่าละเกียด
เฮ้ยเขาเปื้อนเขาเปื้อนมาก
ไม่เปื้อนเลยเนี่ยดูดีมาก เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมาก
นี่นะคะตอนนี้ก็รอพี่ดิงเข้าไปเอา drop bag ที่ฝากไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเสร็จก็ต้องนั่งรถบัสของงานวิ่งไปลงที่คาวาคุจิโกะแล้วก็นั่ง shuttle bus กลับโรงแรมนะ ก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ถ่ายวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนอกจากภารกิจหลักก็คือมารับพี่ดิงนะคะ แล้วก็พี่ดิงเก่งมาก ขับรถ160โลยังเหนื่อยอะแล้วอันนี้แบบวิ่ง trail 160โลแล้วงานเนี้ยคือเขาห้ามใช้ไม้ pole ด้วยนะ มันไม่เหมือนงานที่เมืองไทยอะที่แบบใช้ไม้ pole ได้ใช่ไหม ความยากมันก็แบบอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ด้วยอากาศหนาวอะแล้วแบบคนไทยอะมันไม่ได้ชินกับอากาศหนาวขนาดนั้น พี่ดิ้งบอกเมื่อคืนคือมีแบบ0 องศาแล้วว่าจริงๆน่ามีติดลบอะขนาดเราอยู่ที่โรงแรมอะ เราเปิดแอร์ไม่ได้เราต้องเปิดฮีเตอร์แทนอะแล้วนักวิ่งอยู่บนเขาอะคิดดู มาแล้วมาแล้ว ไปไหนต่อคะกลับ หรือในนี้เขามีให้เปลี่ยนชุดปะล่ะ
ไม่เป็นไรอะใช่เขาว่าใส่ชุดนี้ไปไม่เป็นไรเนาะ
แตกหมดเลย
멈춘 시간 속 잠든 너를 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 결국 그녀의 끝내 이젠 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home.